ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมได้มีพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธศิลป์พร้อมรูปหล่อโบราณรุ่นมนนาคาเททองปั๊มนำเลิกของเกจิอาจารย์แห่งรุ่มแม่น้ำโขงหลวงพ่อคีบธีรปัญโยอายุร้อยแปดปีที่ทีมพี่เสือจัดสร้างพิธีดีมวลสารครบใครได้ไปครอบครองถือว่าเฮงเฮงรวยรวยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
พอดีมีลูกค้าจีน
ครับ
นะครับ อยากรู้จักเราเขาเก็บสะสมพระเรานี่แหละเป็น เอฟ ซี เรา
ครับ
ก็เลยชวนเราไปเที่ยวประเทศจีน ก็ถือโอกาสได้ไปคุยกันนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ได้ไปเปิดตลาดให้ทุกคนในคนจีนที่ชอบวัตถุมงคลแบบเรา
อะฮะ
ได้รู้จักว่าพระพี่เสือเป็นแบบไหนมีเกจิอะไรบ้างแล้วก็เผื่อเขามีโอกาสเผยแผ่บารมีเกจิเมืองไทยของเรา
อะฮะ อะฮะ
ให้คนเมืองจีนรู้จักมากขึ้นมากขึ้นหล่อโบราณนำฤกษ์ที่หลวงพ่อหลวงปู่จะเป็นประธานในพิธีในการนำหล่อให้
อะฮะ
ทางเหนือเรามีมนต์มยุราเป็นขี่นกยูงทางหลวงปู่คีบแล้วก็มนต์นาคาเป็นขี่ไก่แล้วก็เป็นขี่เสือนอนกินครับนอนกินสบายนอนเฉยๆก็มีกิน
<laughs> แต่ไม่ต้องติดเตียง <laughs>
ใช่
พรท่านจงสุขีตลอดทุกทุกทีเถิดขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบพบแต่พรอันประเสริฐสามประการคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทุกๆประการเถิด
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่สวนชนระยาบ้านธาตุอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยพันเอกชนรบชำนาญพลรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเก้า หลังจากที่ได้ถ่ายทอดให้กำลังพลในหน่วยแล้วก็ใช้เวลาว่างมาทำให้ตนเองแล้ววันนี้ก็เปิดสวนให้พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษามาศึกษาดูงานเพื่อนำไปปรับประยุกต์เป็นอาชีพเสริมลดค่าครองชีพนายทหารพันดีท่านนี้ได้ทำตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นเวลาเจ็ดปีจนกระทั่งได้ผลผลิตทั้งแจกจ่ายและขายเป็นอาชีพเสริมทั้งตนเองและกำลังพลงั้นเราไปยนกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
พระเทพท่านเสด็จเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ท่านมาอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ท่านสนพระทัยเป็นอย่างมากครับ คือผมรับผิดชอบโครงการฐานบัณฑิตที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พอผมได้รับความรู้ที่นั่นแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ท่านมาทำที่นี่ที่สวนของตนเอง ต่อยอดเพื่อที่จะขยายให้ความรู้ให้กับชุมชนโดยรอบ
มะเขือเทศเนี่ยเตี้ยเลียดินแล้วก็เก็บกินได้เลยนะคะมีความสุขนะได้ทั้งครอบครัวดีไหมลูก
ดีค่ะ
ท่านผู้ชมผู้พันท่านบอกว่าขมสามเท่าแต่สำคัญนั้นเล่าวันนี้ไม่ว่าจะประชาสัมพันธ์เล่นมะเขือเทศมาแล้วสวยเลย วันนี้เด็ดข่าวอยากเห็นทหารท่านไม่ได้ออกไปนอกลู่นอกทางเอาเกษตรนำทาง
ใช่ครับ